อีกแล้วเหรอ
ไฟไหม้ไฟไหม้
เนี่ยเพิ่ง
เกิดไฟไหม้
อ๋อเพิ่งลงมาจากที่ประชุมครม.เดี๋ยวเดี๋ยวเขาคงรายงานเข้ามาถ้ามีจริงนะ เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีคมนาคมก็คงได้รับทราบ
อันนี้มันจะเป็นการประเมินประมาท ร้ายแรงเพิ่มเติม
ก็ ใน เบื้องต้นหน่วยงานที่เป็นเจ้าของโครงการเขาต้องดูแล ในกรณีพระราม 2นี่ ระดับกรมทางหลวงเขาเป็นคนรับผิดชอบเขาเป็นเจ้าของโครงการ นะครับ เขามีเขาก็ต้องดำเนินการตัวอธิบดีตัว ผู้อำนวยการ เขตทางหลวงเขาก็ต้องดำเนินการในในในการบริหารจัดการโครงการนี้อยู่แล้ว
ขนาดว่ารัฐบาลมีการคาดโทษกันไว้แล้วแต่ยังปล่อยให้เกิดเหตุการณ์
ไม่ได้คาดโทษให้ดำเนินการ ครับ รัฐบาลได้ดำเนินการแล้ว ก็คือในฐานะรัฐบาลให้ดำเนินการทางปกครอง ให้ไปหาวิธีบอกเลิก สัญญากับ ผู้รับเหมาแต่รัฐบาลเอง สำนักนายกรัฐมนตรีไม่ใช่คู่สัญญา นะครับนี่เป็นนโยบายที่รัฐบาลได้แจ้งไปยังหน่วยงาน ที่รับผิดชอบโครงการซึ่งเขาต้องไปดำเนินการ ถ้าเขาไม่ดำเนินการ เขาก็มีความผิดแค่นั้นเองมันมันตอนนี้ ในส่วนของรัฐบาลได้ดำเนินการไปแล้ว